ได้ชมพู่มาหลังจากโพสต์ถามเพื่อนๆนะคะว่า มันคือชมพู่อะไรนะคะ ที่แรกเอ่อหนิงก็เข้าใจว่ามันเป็นชมพู่ มะเหมี่ยว เพราะเราจะคุ้นชื่อชมพู่มะเหมี่ยว อ่าถามผู้รู้ผู้รู้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้ามะเหมี่ยวมันจะไม่ได้เป็นลูกอย่างนี้นะคะ สรุปแล้วก็คือเขาเรียกว่าชมพู่พลาสติกนะคะชมพู่แก้วค่ะทุกคน รสชาติก็จะเป็นออกเปรี้ยวนะคะเปรี้ยว แต่กินแล้วสดชื่นนะที่กรุงเทพเขาจะมีอยู่ที่ร้านผลไม้จิ้มพริกเกลือ แต่ที่ยโสธรบ้านยังยังไม่ค่อยเจอนะคะ ตอนนี้เราก็จะ กิน พอเห็นแล้วดีใจมากเลย แล้ววันนี้ก็มีพุทรานะคะ พุทราบ้าน อืม พุทรากินนก อย่างพุทราเนี่ยพุทราก็จะมีทั้ง พุทราบ้านนี่มันจะเป็นพุทราป่านะคะบางต้นก็จะเป็น ออกรสชาติเอ่อ ฝาดฝาดแล้วก็เวลาเรากินแล้วมันก็จะจะแน่นแน่นอยู่ตรงตรงลำคอเนี่ยนะคะก็จะไม่อร่อย แต่ต้นนี้อร่อยเพราะว่าแม่ค้าเขาเก็บมาขายที่ตลาดนะ อืมลูกไม่สุกเปรี้ยวมากทุกคนถูกใจจัง อืม เปรี้ยว แต่เนี้ยค่ะถูกใจมากเลย แล้วเราได้สดๆจากสวนด้วยนะคะ อ่ามีเขาปลูกไว้ค่ะเขาปลูกไว้แล้วที่ต้นที่บ้านเขามันออกลูกมันก็เลยเป็นชมพู่ปลอดสาร <coughs> อร่อยค่ะ ชอบ อืม แช่ตู้เย็นกรอบๆเนาะ อืม อร่อยมาก เดี๋ยวจะเก็บไปฝากเพื่อนด้วยนะ คุณจะกินไหม ถ้าลูกชมพูชมพูอย่างนี้ก็คือเปรี้ยวมากนะคะคน เปรี้ยวมาก แต่ถ้าแดงๆฉ่ำๆอย่างนี้ก็จะรสชาติดีขึ้นมาอีกนึง คือมันจะดีตรงที่ว่า
โอเคอยู่ มันชุ่มดีนะ
มันชุ่ม
ชุ่มคอ
มันชุ่มคอแล้วก็สดชื่นดีนะคะ แล้วก็ อืม มันไม่จืดชืดนะคะ มัน คือมันมีรสเปรี้ยวพอเราจิ้มพริกเกลือแล้วมัน มัน มันอร่อย ความอร่อยก็คือมันลงตัวเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมในช่องของหนิงนะคะ ช่องของครัวยายแอนเราเนาะ ซึ่งหนิงก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อช่องเป็นครัวยายแอนนะคะ แต่ก็จะเป็นแฮชแท็กก็คือเป็นที่รู้กันว่าช่องของเราก็คือช่องครัวยายแอนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ